เปิดโลกการเรียนในยุค New Normal ความปกติใหม่สู่ปรากฏการณ์ใหม่และประสบการณ์ใหม่ แคมป์ติว Interactive ออนไลน์ครั้งแรกของโลก เปิดวาร์ปความรู้เพื่อพิชิตสนามสอบ O-NET และม.1 เผยทุกกลยุทธ์ เสริมทุกเทคนิค 5 วิชากับ 5 สุดยอดคุณครูระดับประเทศ พี่ซุปเค ครูพี่กิฟต์ครูลิลลี่ อาจารย์ชัย ครูพี่บิ๊ก เนื้อหาเข้มข้น เวลาเรียนเพิ่มขึ้น สนุกสนานขึ้น เรียนได้ทุกที่ไม่ต้องเดินทาง เปิดรับสมัคร 5-15 มกราคม 2564 นี้ พร้อมติว 13-14 กุมภาพันธ์ และ 20-21 กุมภาพันธ์ 2564 รับจำนวนจำกัด 800 คนเท่านั้น จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สุดพิเศษ น้อง ๆ ที่ทำข้อสอบ Pre-Test 100 คนแรก จะได้รับสิทธิ์เข้าเรียนในคลาสกับติวเตอร์แบบใกล้ชิด เปิดวาร์ปความรู้มุ่งสู่ม.1 อย่างมั่นใจกับ CP-meiji Tensai รุ่น 7 e-learning เรียนออนไลน์ก็เอาอยู่